วัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ผัดหน่อไม้ฝรั่งใส่กุ้งสุกกันนะคะ ส่วนผสมตามนี้เลยค่ะ เรามาเริ่มทำกันเลยนะคะ เทน้ำมันลงไปค่ะ ตามด้วยหน่อไม้ฝรั่งค่ะ ผงปรุงรสค่ะ ผสมน้ำตาลค่ะ น้ำมันหอย แล้วก็ซีอิ๊วขาวค่ะ ผัดทุกอย่างให้เข้ากันนะคะ ผัดจนกว่าหน่อไม้ฝรั่งของเราจะสุกนะคะ แล้วตอนนี้หน่อไม้ฝรั่งของเราก็สุกแล้วนะคะ ก็ใส่กุ้งลงไปเลยค่ะ ผัดทุกอย่างให้เข้ากันค่ะ ไม่ต้องผัดนานนะคะ เพราะว่ากุ้งของเราได้สุกแล้วค่ะ แค่นี้ ผัดหน่อไม้ฝรั่งกุ้งสุกของเราก็เสร็จแล้วนะคะ ตักใส่จานค่ะ พร้อมเสิร์ฟค่ะ ขอบคุณสำหรับการรับชม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะคะ บ๊ายบายค่ะ